อืมทำห้องป๊าป๊าเลอะหมดแล้วกวาดเลย กวาดให้สะอาดนะ เลอะหมดเห็นไหมเนี่ย
ที่ผ่านไปตัวเอง
อืม
มันเป็นเรื่อง
กวาดดีๆ
ที่กำเนิดขึ้น
ใส่ปิ๊ดตักผงสิ กวาดใส่ปิ๊ดตักผงเลย อืม เก่งจังเลย แม่บ้านด้วย ทำห้องป๊าป๊ารกหมดแล้วหนูอ่ะ อืม อืม
นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าให้อภัยสำหรับลูกปลา บทเรียนแรกและสำคัญที่สุดของชีวิตคือการเรียนรู้
เฮ้ย กวาดพื้น กวาดพื้น กวาดให้สะอาด
ผิดพลาดได้
อืม
ลูกภาษาได้ไม่ผิด
กวาดเลย ห้องพักรกหมดแล้ว
แต่ตอนที่เพียง
อ่า อ่า
ไม่มีใครกล้า สิงโตทะเลมีลูกเพียงปีละครั้ง
กวาดพื้นค่ะ ไปกวาดเลย กวาดดีๆ
และเพียงตัวเดียว ลูกถึงได้แสดงความกตัญญูต่อลูกที่
กวาดดีๆ กวาดดีๆ
ในที่ผ่านความตายไม่เป็นอะไรเป็นส่วนตัว
อืม อืมกวาด
เมื่อ ตายออกไปเป็น
ดีมาก กวาด
ขึ้นมาคือผู้ที่ผ่าน
กวาดสิ อ่ะกวาดพื้น กวาดพื้นไม่กวาดบนโต๊ะ กวาดพื้น
ตอนนี้เรียกว่า
กวาดพื้น
ขนาดหนึ่งนิ้ว
พื้นอยู่ไหนพื้น มากวาดพื้น
พวกมันเริ่มหาแพลงก์ตอนขนาดเล็ก กลายเป็นพวกมันเอง
รองเท้าอยู่ไหน ใส่รองเท้าด้วย
จากจากอเมริกาใต้
รองเท้า ใส่รองเท้า
ต้องการอะไรนอกจากลูกปลาแซลมอน
ใส่รองเท้าแล้ว
แม้จะมีนกแต่ศัตรูก็มีหลายหลายสำหรับลูกปลาในที่ทางนี้ พวกมันจะถูกพัดไปกับทะเล เป็นการถูกหายมาความอยู่ ลูกปลาในทางที่เพื่อจะ และเก็บลูกปลาในเพียงพริบตาเดียว ก็จะดีกว่าลูกปลาในการเดินทางครั้งนี้ ความหวังเพียงของมันคือจากตัวที่ว่ายน้ำพวกมันต้องการในอนุบาลไม่มีแพลงก์ตอนมากเพื่อมันอยู่ได้เหนือภูเขานี้ ทาง阿拉斯加ตะวันตกเฉียงใต้ ที่ซึ่งแม่น้ำแผ่ออกเป็นทะเลอ่าว
สอง สองชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่นิ่งเลย
และปลา
แบตไม่หมดจริงๆ
ของปลาแซลมอน
อ่ะ กวาดให้สะอาดเลยนะ กวาดเลย ห้องรกหมดแล้วเนี่ย
แซลมอนตัวใหญ่กำลังกลับบ้านเพื่อจะวางไข่และลงปลาและ
ไหนไปกวาดตรงไหนมั่ง
มันมาอย่างรวดเร็ว
กวาดพื้นพอแล้ว
งู
ทีวีไม่ต้อง
วาฬ พวกมันเป็นนักล่าที่มีศิลปะน่ากลัวในทะเล เมื่อป่าป่า